ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MAS Auto Grade แหล่งข้อมูลที่คุณวางใจได้เกี่ยวกับเทคโนโลยีป้องกันประเทศล่าสุด การอัปเดตเครื่องบินรบและระบบรบแห่งอนาคตวันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินรบที่ได้รับความสนใจมากที่สุดและลึกลับที่สุดที่คาดว่าอยู่ระหว่างการพัฒนา นั่นคือเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นใหม่ของจีน J-36 Venom แม้ว่าจะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทางการจีน แต่ชื่อของ J-36 Venom ได้กลายเป็นหัวข้อสนทนากว้างขวางในแวดวงการบินและฟอรัมทางทหาร เนื่องจากบทบาทที่คาดว่าจะมีในฐานะเครื่องบินรบเจเนอเรชันที่ 6 ของจีน เชื่อกันว่า J-36 Venom กำลังได้รับการพัฒนาโดยบริษัทเฉิงดูแอร์คราฟต์คอร์ปอเรชั่นซึ่งเป็นบริษัทเดียวกันที่ผลิต J-20 Mighty Dragon ที่โด่งดังโดย J-36 คาดว่าจะยกระดับความสามารถของเจเนอเรชันที่ 5 ไปอีกขั้นทั้งด้านการล่องหนความเร็วอวิโอนิกและการรบแบบผสมผสานโดยออกแบบมาให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายทั้งครองอากาศโจมตีเป้าหมายและสงครามอิเล็กทรอนิกส์ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งยุทธศาสตร์การรบทางอากาศของจีนในอนาคต จากภาพที่คาดการ J-36 Venom อาจมีรูปทรงแบบปีกลอยหรือปีกเชื่อมต่อกับลำตัวคล้ายกับโครงการ NGAD ของสหรัฐอเมริกาโดยจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีล่องหนขั้นสูง เช่นวัสดุดูดซับเรดาร์เทคโนโลยีพรางตัวแบบ active และการออกแบบที่แทบไม่มีภาพสะท้อนเรดาร์จากทุกมุมเครื่องยนต์ที่คาดว่าจะใช้คือ WS-19 หรือ WS-20 รุ่นใหม่ที่สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้เบอร์เนอร์ มีความเร็วอาจถึงแมค 2 หรือมากกว่านั้น ภายในตัวเครื่องอาจออกแบบให้รองรับทั้งการบินแบบมีนักบินและไร้นักบิน โดยมีปัญญาประดิษฐ์ช่วยควบคุมการปฏิบัติการทั้งหมด AI จะช่วยตรวจจับเป้าหมายวิเคราะห์ข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์ระบุภัยคุกคามและทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์นอกจากนี้ยังสามารถเป็นศูนย์บัญชาการของระบบสงครามเชิงเครือข่ายที่เชื่อมโยงกับโดรน เรือรบดาวเทียม และเครื่องบินลำอื่นๆได้ ในด้านอาวุธคาดว่า J-36 Venom จะติดตั้งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์อาวุธพลังงานสูงและขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกล ซึ่งทั้งหมดจะถูกซ่อนไว้ในช่องอาวุธภายในเพื่อคงคุณสมบัติการล่องหน ระบบเซ็นเซอร์ล้ำสมัยเช่นเรดาร์ที่ควบคุมด้วย AI ระบบตรวจจับอินฟราเรดรอบทิศทาง และระบบป้องกันการแฮ็กทางไซเบอร์จะถูกฝังไว้ในตัวเครื่องเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความปลอดภัย ห้องนักบินอาจมีอินเทอร์เฟซแบบโฮโลกราฟิกเต็มรูปแบบ พร้อมคำสั่งเสียงจอแสดงผลแบบติดหมวกนักบินและแผงควบคุมที่ปรับเปลี่ยนตามภารกิจ แม้จะยังไม่มีภาพจริงแต่จากการออกแบบในจินตนาการ J-36 มีรูปลักษณ์เฉียบคมล้ำอนาคตและแตกต่างจากเครื่องบินรบรุ่นก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัด ต้องขอย้ำว่า J-36 Venom ยังเป็นเพียงโครงการในระดับคาดการณ์ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการหรือการเปิดตัวจากกองทัพอากาศปลดแอกประชาชนจีน หรือหน่วยงานด้านการป้องกันประเทศใด ๆ อย่างไรก็ตามหากเครื่องบินลำนี้อยู่ระหว่างการพัฒนา ก็จะกลายเป็นคู่แข่งโดยตรงกับโครงการเจเนอเรชันที่ 6 อื่น ๆ เช่น NGAD ของสหรัฐอเมริกา FCAS ของอังกฤษอิตาลี และญี่ปุ่นรวมถึง MiG-41 ของรัสเซีย ติดตาม MAS Auto Grage สำหรับข้อมูลล่าสุดรีวิวเชิงลึกและการวิเคราะห์เทคโนโลยีการรบทางอากาศแห่งอนาคต หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยีล้ำสมัย นวัตกรรมทางทหารและเครื่องบินรบยุคใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องของเราและเปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทรงพลังทุกคลิป